Out of that way. My day really not tame. I'ma never slow down. I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ ผม FongCH วันนี้ผมมาเล่น
ท่านคะ หาก พี่
Roblox map Anime World
ก็ดี เจ้าค่ะ
Tower Defense นะฮะ
ได้
วันนี้ผมลงไปเล่นรอบนึงแล้วเมื่อกี้ลืมอัด
จะเป็นโย บ้าน
มาตามมา
ลูกสาว แต่งงานแต่งการไปแล้ว
เดี๋ยวจะรีวิว map อันนี้คือแน่มีคนรู้แน่คนรู้จักแหละนะมา
เคยสอบแล้วเจ้าค่ะ
อันนี้เรียกกับเจลาดนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะฮะ
เอา
เนี่ยเอาเข้ามา
คนเป็นรายบรรพ
เนี่ย คุยกับเนี่ย
ดีจังเลย โยมโชคดีมากนะที่มีเคยกำนัน
เดี๋ยวจะเล่นเราก็จะมาสุ่มให้ดูนะ
ไปมหาศาล จะรวยได้ยังไงล่ะคะ
ไปไหนอะ
ดิฉันมองพี่ถามว่าจะรวยได้ นางเอกกังขา
นะแล้วก็ น่ะวันหนึ่งปึ๊บปึ๊บ
ก็เคยเป็นหมอเป็น
เข้ามา
ใช่ เจ้าค่ะ แต่เขาไม่ได้เป็น
เดี๋ยวอ๋อเนี่ยมาละ
ครูสอนหนังสือเจ้าค่ะ
มันต้องเล่นเอ้ยเล่นแบบ story กันดีกว่า
อะไรนะ
มา
เคยคนโตเป็นหมอตอนควาย
แล้ว
กดละ
คนโตเป็นครูกลองยาวเจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย
นางเอกตอบอย่างฝันจัง
จะรีวิว map นะ
พระเจริญได้ยินแล้ว
อันนี้มันเปิดไปเครียดเลยเปิดตอน สองทุ่มครึ่ง ผมก็มาเล่นเลย
อีพระโยม สามเคยบรรเคย
เกมมันโคตรน่าดูอะดูพี่เขาเล่นมาก่อนหน้านี้
จึงขอตอนควายกับครูกลองยาว
เดี๋ยวผมถ้าอยากเล่นก็เสียเดี๋ยวผมดีนิ่มแบบให้กันนะ
ข้าวอนิจจ
เดี๋ยวคลิปนี้
อนิจจา
เราเล่นให้ดูสักนี่หน่อย
ปี23
มารีวิวเกมไปเฉย
ปีชุดตัวเท้าสุตามเท้าตัว
Anime World ไทย
เดือนต่อมาเป็นจดหมายมาจากนายแพทย์โรงพยาบาลสิริจันทร์
เอ้ย Anime World Tower Defense
ถึงเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ถามว่าภิกษุเจริญ สังฆ
เริ่มมา
ที่มรณภาพในโรคไส้เต้านั้น
วางกดก่อนเลย
ศพท่าน เผาไปแล้วหรือยัง หรือว่าเก็บไว้ ขอให้เจ้าอาวาสช่วยตอบด้วย
กล้องเรายังค้างอยู่หน้าโหลดอยู่เลย
เจ้าอาวาสอ่านแล้ว
<laughs>
ก็เขียนต่อไปว่าพระเจริญยังมีชีวิตอยู่ และได้หายจาก
ค้างอยู่หน้าโหลด
แล้ว
เอาตัวสกิปได้
ฉันยาเทวดา
4/51
เหตุที่สมภารท่านเป็นคนใจร้อน
เนี่ย ยอมไหม
จึงขอให้นาย เป็นผู้
มีขึ้นไง
แทน
มันมีขึ้น
ปรากฏว่าวัน
ใช่ไหม4/51อ่ะ
นายแพทย์มา
ยัง
นักศึกษาแพทย์มาค่ะ
skill ยังไม่ขึ้นเลย โอเคต่อไป
มันน่าใช้เยอะคนเล่นเยอะมากเลยตอนนั้น คนพุ่งคืออะไรวะ
ท่านมา
ตอนนี้
บังเอิญ
บอกเลย
คนนาย
แม่ยาย
ว่านะขึ้นละขึ้นละ
พุ่งขึ้นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอะ
เป็นโรคกระใต้เน่ามานานแล้ว
เรียกว่าถ้าเน็ตรถแบบรัว
เลยคนนี้ก่อนจดตำรา ไปเพื่อปรุง
เฮ้ยยูโน่ ว้าว
ผ่าตัดให้
จะใช้ไม่ได้
รีจะไม่ปลอดภัยเพราะอายุมากแล้ว
อ่า
พระเจริญมั่นใจว่าแม่ยายและแม่
ๆจ้ามาแล้ว
จะต้องหายจากโรคเช่นเดียวกับท่าน
ตอนนี้คนเล่นมา8,000แล้ว
พระลิงที่อาวุธพัง
ไปฟังไหนอ่ะ
จนลงที่ศาลาการประเรียน
skip skip เลย skip เลย
ทรายมากมาย ยาวเหยียดออกไปในแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เพราะว่าราชการจังหวัดได้สัมปทานการระดมทรายมาถม
skip skip
นี่เลยวะ
สายน้ำวัดไม่ขาย
วางนี่
จึงทำให้ตลิ่งสูงพัง
วางนี่ วางนี่
เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง คิดไม่ได้การหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป
ช่วยวางหน่อยช่วยวางหน่อย
ศาลาก็จะ ญาติโยมก็จะไม่มีที่สำหรับใช้ปฏิบัติกรรมฐาน
โอ้เอฟเฟกต์โคตรเท่อะ
ขอให้
อืม
ว่าราชการจังหวัด
โคตรเท่
เนี่ยโคตรเท่
เมื่อเจรจา
เท่กว่า
เลยแบบอันนี้คือ buff สุดนะอันนี้คือ
ได้
buff สุดนะครับคุณ เดี๋ยวถ้าอยากเล่นก็เดี๋ยวเล่นกันได้นะฮะถ้าที่ความมาเล่นได้เล่นกันได้
ท่านว่า มาของเทศบาลท่านนะ มันจะพังอยู่แล้ว
ผมว่าจะซื้อเซลฟี่มาไลฟ์สดด้วย
เลิกทรายได้ไหม
อ๋อเอ้ยวันเสาร์นี้อาจจะมีเกมนี้
สมภารพูดกับ
live stream นะไม่ก็อาจจะกลับมาจริงๆเลย
ท่านจะย้ายวัดให้
auto skip เลย
คำตอบ เป็นเจ้าเมือง พระเจริญต้องกังวลรวนตัวรวนนอน
มันมาไม่ได้เพื่อนไอ้เพื่อนโอ้โห
และจึง ท่านพูดง่าย แต่ไม่ใช่
เพื่อนไม่รู้เรื่องใช่ไหมน่ะมันใช้ไม่ได้คนออกตัวเพื่อนใหม่อ่ะมันใช้ไม่ได้ มันต้องเป็นของแบบมึง starter เท่านั้นอ่ะ
ตลิ่งพัง จนจะถึง แล้วขอให้เห็นใจญาติ
มันต้องเป็นตัว starter เท่านั้นถึงใช้ได้
ว่าศาลาพัง ก็จะไปปฏิบัติกันที่ไหน ท่านก็ความเห็นใจ
ตอนนี้คือตัวต้องใช้ starter เท่านั้นนะ
เอสองว่ะ
ส่วนตัวมาใช้ไม่ได้มันต้อง
ปฏิบัติที่ไหนก็จะ
รอไปเรื่อยๆก่อน
ใคร
ใช้ได้
ลองเลิก เพราะเงินมันดี ปีหน้าก็จะเกษียณแล้ว
บอกโกคูช่วยหน่อยดิ
วัดตกเงินทองไว้มากๆลูกหลาน
ตัว
วางโกคูมันโกคูน่าดีสุด
จะได้ไม่กินข้าวในยามชรา นี่คือเหตุผล อาตมาเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองว่า
พอตัวเราใช้ไม่ได้
ท่านเดินไปปฏิ
ตัวนี้
บัติ
เวเจต้าใช้ไม่ได้ ลืมอัตตุนนะ
ว่าท่านทำตามที่อาตมาขอร้อง อาตมาก็จะกลับนะ
ไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอ
ขอเตือนท่านไว้ก่อนนะว่า เวรกรรมนั้นมีจริง
ตังค์ไม่พอ
สักวันเวรกรรมของท่านจะต้องปรากฏ ผมไม่กลัวหรอกครับ ถ้าจะกลัวก็กลัวจนอย่างเดียวอย่าง
อ่ะ
ผมไม่กลัว บุรุษ บอดด้วยอวิชชา ขณะที่นั่งมาในรถนายหล่อ เป็นคนชวนคุยกันก่อนก็ไป
เขาเล่นตอนนี้เขาเล่นได้แต่20,000แล้ว
ไอ้ตาผู้ว่านี้ไม่เอาท่าน
ไม่เกิน20,000ก็ได้คนเล่นอ่ะ
เห็นแก่
บอกว่าเขาเล่นประมาณเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
มา ไปเอาไปผู้ว่ามาได้อย่างไร ทำไมเมื่อกี้เอ็งไม่ถามเขาล่ะ มาถามข้าจะไปรู้ได้ยังไง สมภารแกล้งยวนเพราะอารมณ์ดีกันแล้ว ก็ผมนึกว่าลูกพี่รู้
นะฮะเจอคนไทยด้วย
ข้ารู้
คนไทยเยอะช่วงนี้
ว่าไม่ ถามแกไปแล้ว
เจอคนไทย
สามีแม่ประโยคควรบ้าง
ไทยนั้นแล้วโคตรสบายใจมากเลย
คุยง่าย
แต่ข้าไม่ถามไปด้วยหรอกนะ
เออจริงคุยง่ายมาก
พอเราอยู่ในรถ
อะไรวะนะฟา
ไม่เป็นไรหรอกนะท่าน ผมไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
มันมีอะไรกำลังมาสักอย่าง
นั้น
โอ้เล่นไปแหลกไป
ไม่อยากสนใจ
ก็มันน่าจะหัวเกมนี้มันเอฟเฟกต์เยอะ
ไม่ กล้าพูดกับแก
FPS ร่วงรัวๆ
ว่าสักวันกรรม
โอ้ FPS กูเหลือ 70แล้ว
ของแกจะปรากฏ
แล้วก็กำลังจะหมด
คนจึงเราอยากรู้
โอ้โหลดไป 40 FPS
เพราะข้าเห็นคนแก่กรรมของเขา
เกินไป
สิ เองจำไว้นะหลอ
FPS ตกรัวๆตอน
โอ้โหเยี่ยม เล่นให้ดูแค่นี้เล่นดูตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวซูมให้ดูตาหนึ่งนะ
ฟัง ฟัง ก็ให้ และ
ให้เริ่มบอกคร่าวๆเดี๋ยวจะมาเอาจะมาทำเกมนี้เรื่อยๆแต่ไม่รู้ว่า
ทำให้คาถานี้เป็นจารี เรียกภาษาไทยว่า ทิฏฐธรรมเวทนิยกรรม หมายถึงกรรมที่ให้ผลในชาตินี้ ถ้าให้ผลในชาติหน้าเรียกว่าอุปชาเวทนิยกรรม หลวงพี่แถลงไข บังเอิญผมไม่ค่อย กับภาษาสักเท่าไหร่ เอาภาษาคฤหัสถ์ง่ายกว่านะครับ
มาลูฟี่
ไรหรอกฉันจะเห็น
เอฟเฟกต์ลูฟี่
บังเอิญข้าไม่ค่อยถนัดภาษาคฤหัสถ์
ยางยืด โอ้มีลูฟี่เสียงเอฟเฟกต์ด้วย
พระคงตั้งใจ
ลองฟังเสียงลูฟี่ดิ
ให้เรายุติการสนทนาไว้เพียงนี้ดีกว่า
ดูใกล้ๆลูฟี่ดิ ลองเสียง
มีคนมีความสุข
เจนได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ของลูฟี่
ส่วนผม จะทำด้วยความตั้งใจ
ได้ยินเสียงเรื่อง
คนเป็นคฤหัสถ์ตัดสิน เหตุนี้การสนทนาจึงยุติ กระทั่งรถแรกมาถึงที่บ้าน
เสียงเหมือนยางยืดแล้วก็หดตัว
อ่าหงุดหงิด
จริงจังเจ้าอาวาสวัด
นารูโตะ
ไป วันถัดมา ท่านก็ได้ทราบข่าวจากที่ราช
นะฮะไปเรื่อยไปเรื่อย แต่ของมันคือมามันใช้ไม่ได้นะ
และรับวันนี้ ที่ทราบว่า
อาจจะไลฟ์เกมนี้ด้วยเพราะไม่รู้จะไลฟ์อะไรแล้ว
ต้องอยู่ เป็นอัตมา
ตอนนี้คืออะไรมาก
ละครที่ส่งมามันยังใช้ไม่ได้หรอ
ใช่ตัวสุมาเราใช้ตัวเนี้ยเบต้าเนี่ย
มันใช้ไม่ได้
เพราะการที่ข้าจะ อันนี้ ไม่ใช่ทำให้
ใช้ไม่ได้ใช่ปะ
ที่แบบ
ต้องรออัปเดตก่อนเหรอ
ว่า
อะไรไม่มันเป็นนี่ของมันต้องมาเล่นอันนี้ด่านใหม่ด่านแรกไง ถ้าเล่นมันจะเป็น starter มันจะเป็นตัวละคร starter แพ starter เท่านั้น
ต่างๆนานาว่า
ก็คือตัว
อ๋อ
มีสัจ
ละครที่มันให้เอามาฟรีอ่ะ ต้องใช้อันนั้นตอนนี้ด่านสองเราใช้ตัวใหม่แล้ว
ปัจจุบัน
มันก็ต้องเล่นไปเรื่อยก่อนถึงจะได้ อันนี้ก็ไม่รู้แต่มันได้ใช้ได้เลย ตอนหลังอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปนะแต่ตอนนี้มันดึกแล้วเดี๋ยวผมต้องไปนอน อัพไปเรื่อยๆนะอัพเล่นไปเรื่อยๆมี10 wave นะคนลืมบอก
คิดเรื่อย
วัดหนึ่งชาย ชื่อร้อยคน
เริ่มมาจะมีให้สุ่ม3รอบ
ชาย
15
เจ้าค่ะ
ที่สอบ
ประสบการณ์มา ทำให้เป็นคนที่หลงเรีย ที่ได้พัฒมาที่
โมเดลดีมากแอนิเมชันดีมากเลยอะ ชอบอ่ะ
ทางรถไฟทำ
ๆน่าดีกว่าออสตา
แต่ก็บอกดีสู้ไม่ได้หรอกเพราะมัน
ที่น่าจะดีกว่าเลย
ก็พอๆกันแหละ
บางคนทำเราไม่
แต่มันดูตัวใหญ่กว่าไง
รู้ จากวัดไหนนั้น เราไม่มีศรัทธา นายทหารตรงไปตรงมา ไม่มีศรัทธาก็ไม่ เพราะนอกจากจะไม่ได้อะไรกลับไปแล้วดีไม่ดีจะทำให้บาปยิ่งมันด้วย เจ้าวัดวัดป่า ก็ไปถึงก็เช่นกัน ตั้งใจหัวเห็นท่าดี จึงรีบไปกายบ้าน คือตอนที่ฉันเห็นว่าเขายังไม่กลับ ก็อยากจะให้เขามาตามเรา
เนื้อใช้ไม่ได้เลย
จะได้เป็น
ทับสายฟ้า
ส่วนหนึ่งตามความเชื่อของคนโบราณ และที่เลือกวันนี้ ก็เพราะเป็นฉันศาสนานั้น แต่เป็นมาทอดกฐินวันนี้
บอกว่าได้กี่เวฟอะ
มัน10 wave มันมี10 wave
เวฟอย่างเดียววะ
จำได้สิ อาตมาไม่ใช่อะไรง่ายๆ
มันมีแค่10 wave
ความร้อน
นะ10 wave 10 wave น่าให้เคลียร์ละ อันนี้บอสแล้วเนี่ยบอสแล้วน่ะ
บอลละ
ตายน่ะคิดว่าเคลียร์ ไว้เจอเดี๋ยวผมให้ดูระบบสุ่มตัวละครนะคร่าวๆแล้วกันเพราะตัวสุ่มระบบสุ่มต่าง
การปฏิบัติที่
เนี่ย
ๆ
ของเรา
เนี่ยนะเป็นได้พวก
เห็นใจ
จิ๊กซอว์ในการสุ่มนะอันนี้คือเศษเอาไปอัพอีโวตัว
ศรัทธาแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีเงินกับ EP
แต่ชาติ
นะ
โดยเฉพาะ
ไอคนเมื่อกี้มันก็ถามไม่หยุดเลย คนอัดคลิปอยู่ <laughs> เนาะ
ในทาง นักเรียนต้องติดจุในใจ
นี่นะมันจะได้ เป็นนี่มาว่าสุ่มตรงนี้ได้ สุ่มกระชานี่นะ นี่ปุ๊บจะได้มันจะสุ่มเป็นนี่ก็เป็นเลท
ไปตรงนี้ ฉันก็
นะอันตราเลก็ 4%
จะได้
จิ๊กซอว์ดีกว่า
Legendary Legend ก็ 1% นะ
เติมจิ๊กซอว์ดีกว่า
อะไรเนี่ย อันนี้ก็มันก็เป็น
เอาเติมจิ๊กซอว์ดีปะ
นี่ก็สามารถดูได้ว่ามีอะไรบ้าง
เติมจิ๊กซอว์
แล้วร่าง
อันนี้ก็
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
ดูได้ว่าได้อะไรวันนี้
สนใจ แต่ใคร
มันนะ
กินได้หมดไว้
อู้มีหมูจากไม่ครับ
เดี๋ยวผมตัวดูแล้วกันนะอันนึง ถือมาดูนะ รอมันเครื่องมันคือมันแบบ
เจ้าอาวาสวัด ใจ
มันช้าเนี่ยมาละ
ไม่
โกคูนะฮะสู้กับไป
ใช่
อะไรวะพิเซอร์
เรียน
กำลังขึ้นเต่าปิ้ว ได้สโลมา
ร่ พระแผ่นดินวินัยบ่อยๆครั้ง
นี่นะระบบนี่ก็เป็น quest
ต้อง
damage อะไรเนี่ยคิดต่อได้ละ
การ
เมื่อกี้นะเราสุ่มทีเดียว
ทำไปแล้ว ติเตียนว่าไม่ดูแลเอาใจใส่
นี่นะ
ท่าน
นี่ก็
ท่านเดินไปยัง
กดกระชามาเฮ้ย เฮ้ยว่ะเอาสุ่มเราสุ่มให้ดูเลยกันนะ
เรา
สุ่มปุ๊บ
เพียร
เป็นโกคูก็อตโกคูก็อตอันใต้โกคูก็อตมาสู้กันนะ
ครั้ง
ปุ๊บ
พระเขา
เฮ้ยทันจิโร่มา
ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม
ฮีโร่ระดับ
มาเอาให้สุด
ไป
ไปสุดเลยครับตอนนี้ ต้องหน้าตัวดีนะคนนะ
อะไรกับเราสมภาร
กดไลค์ด้วย โอ้โหได้
พระสัมภารของนาง
โอเค
จากพระสมภารเรานี้ตั้งแต่วันแรกไม่รู้
โอเคแหละ อ่ะโดยละคร
จะต้องออกจากกองมรดก
ตัว
ก็คงไม่ยอมคนปฏิบัติ
นี่นะ
เพราะท่านกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทันจิโร่ แล้วก็นี่
ฮีโร่ระดับ SR ฮีโร่ระดับ SR
ไม่ออกว่าอะไร
ตัวละครผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแบบ
อะไร
ไม่ค่อยได้ศึกษาอะไร
ไม่ติดอะไรต่างๆตก
ตัวที่มันดีๆก็จริงก็คือโกคู
เราก็ต้องเหตุ
อ่ะคลิปนี้ไม่เพียงกันนะเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่อย่างอื่นทีหลังนะไปละบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.